เล่ายับคลับสยอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคลับสยอง คลับของคนชอบฟังเรื่องผีหรือการเล่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าสยองขวัญของคุณหมายเลขสมาชิก 3450098 จากกระทู้พันทิป เรื่องเมื่อวานมาแต่กลิ่นวันนี้ได้ยินเสียงวันสุดท้ายเจอกับตัวนะคะ สวัสดีครับ นี่เป็นกระทู้แรกของผมที่ตั้งใจพิมพ์สุดๆและไม่คิดจะมาตั้งด้วยซ้ำถ้าไม่เจอมากับตัว ผมเรียนอยู่ปี 3 มหาลัยในภาคเหนือแห่งหนึ่ง ขอไม่เอ่ยชื่อให้เสียหายในสถานที่ละกันนะครับ ผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีเลย ใครเล่ามาก็ฟัง แต่ไม่เคยจะใส่ใจเลย ช่วงสอบเสร็จที่ผ่านมา พี่ชายผมขอมานอนด้วย เพราะมาส่งแฟนสัมภาษณ์งาน ผมขอให้พี่ชายไปอยู่โรงแรมแทน แต่พี่ผมบอกว่าเปลืองตังค์ ให้นอนกันทั้ง3คนนี่แหละ ผมไม่กล้านอน อีกอย่างมีผู้หญิงอยู่ในห้อง ท่ามกลางผู้ชายทั้งสอง มันดูไม่ดีแน่ ผมจึงไปเช่าห้องรายวันอยู่แค่ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ เสียแค่500ถูกสุดๆครับ ป้าเจ้าของหอนั้นดูท่าทางใจดีมาก ป้าบอกว่าห้องนี้มีพร้อมทุกอย่างนะ ผมก็คิดว่าจะนอนอย่างเดียว จะไปอาบน้ำที่หอผมดีกว่า เพราะขี้เกียจขนของมา อีกอย่างอยู่แค่3วันเอง คืนแรกผมนอนประมาณตีหนึ่ง เพราะยุ่งอยู่กับการทำโปรเจกต์ แล้วผมก็ได้กลิ่นมาจากตู้เสื้อผ้าที่ปิดไว้ ก็คิดว่าเป็นหนูเน่าตายไม่ได้คิดอะไร พอปิดไฟนอนเท่านั้นแหละ กลิ่นแรงขึ้น กลิ่นคาว กลิ่นเน่าผสมกันหมด ยอมรับเลยว่าผมรีบลุกไปอ้วกในห้องน้ำทันที ผมตัดสินใจเปิดไฟไปดูในตู้ แต่เปิดในตู้ไม่มีกลิ่นอะไรเลยสักอย่าง พอปิดเท่านั้นแหละ กลิ่นมาอีก แรงขึ้นกว่าเดิม ผมคิดว่าอยู่ในห้องนอนไม่หลับแน่ ผมเลยตัดสินใจไปนอนนอกระเบียง ทนยุงกัดดีกว่านอนทน ดมกลิ่นเหม็น ตอนเช้าผมไปบอกให้ป้าเจ้าของหอ ป้าเขาทำหน้าแปลกๆ แล้วก็บอกผมว่าหนูตายจิ้งจกตายหรือเปล่า แถมยังพูดอีกว่าจะออกก่อนวันอาทิตย์ป้าไม่คืนตังค์ให้นะ ผมก็คิดว่าอยู่ๆไปเถอะ เพราะตอนกลางวันผมก็ไปสิงสถิตอยู่ที่ร้านเกมอยู่แล้ว อีกคืนวัน ผมนอนประมาณตี 2ได้ยินเสียงคล้ายเปิดปิดประตูห้องน้ำ ผมเหลียวไปมองไม่เจออะไรสักอย่าง ประตูก็นิ่ง ผมก็ขึ้นเตียงหันหน้าไปทางห้องน้ำ ได้ยินเสียงก๊อกน้ำเปิดเองครับ ผมก็แกล้งหลับในใจนี้ก็อยากจะวิ่งแทบตาย แล้วก็มีเสียงของตกในห้องน้ำ ผมเริ่มใจไม่อยู่กับตัวแล้วครับ เพราะในห้องน้ำไม่มีของอะไรเลย ผมไม่ได้เอาอะไรมาสักอย่าง จู่ๆพัดลมดับเอง ผมก็คิดว่าไฟดับ แต่มันจะดับไม่ได้ เพราะ iPhone ผมกำลังชาร์จ อีกอย่างแบตก็ขึ้นด้วย เสียงเริ่มมานิดๆ ผมเริ่มฟังแต่หลับตาตลอด เสียงผู้ชายทะเลาะกับผู้หญิงในห้องน้ำครับ ยิ่งพิมพ์ผมก็ยิ่งขนลุก เสียงยังดังติดหูผมอยู่เลย ผู้หญิงเริ่มร้องไห้ครับ ผู้ชายเริ่มเงียบ จู่ๆก็มีเสียงขึ้นโคตรดัง เหมือนจะอยู่ข้างหูผมเลย เป็นเสียงผู้หญิงได้ยินชัดว่า มึงฟังกู แต่มึงไม่ช่วยกู น้ำตาผมไหลตอนไหนไม่รู้ครับ ตอนนั้นอยากให้ใครสักคนโทรมามาก อยากให้มีคนมาเคาะห้อง มาช่วยผม หรือมาปล้นห้องผมก็ได้ ผมกลัวจริงๆ เสียงเดินอยู่ปลายเตียง ผมไม่กล้ามอง ไม่กล้าลืมตาขึ้นมาด้วยซ้ำ ลืมตาต้องเจอแน่ๆ ผมร้องไห้แล้วก็หลับไปตอนไหนไม่รู้ ตกใจตื่นตอนเที่ยง เพราะรู้สึกเป็นไข้มาทันที ผมต้องออกจากที่นี่ให้ได้ แต่ผมออกไม่ได้ เดี๋ยวผมมาเล่าต่อนะครับว่าทำไมผมออกไปไม่ได้ ขอบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ผมเจอมา ผมก็ขอไปนอนกับเพื่อนทันที ยอมจ่ายค่าหอให้เพื่อนครึ่งหนึ่ง ค่าไฟค่าน้ำผมออกเอง จนกว่าผมจะหายกลัว ป๊อตสุดๆครับ ผมออกจากห้องนั้นไม่ได้ เพราะนอกห้องมีกุญแจล็อกอยู่ ระเบียงห้องนั้นก็ติดกับแม่น้ำ โล่งไปหมด คิดจะกระโดดคือตายอย่างเดียว ห้องผมชั้น4ครับ ผมโทรศัพท์ไปหาใครก็ไม่ได้ ตังหมด เน็ตก็ใช้ Wi-Fi แต่ตอนนั้น Wi-Fi ไม่ดีครับ คือผมต้องทนอยู่แบบนั้น ผมคิดว่าตัวเองจะต้องตายในห้องนี้แน่ๆ แต่ยังดีที่มีน้ำ แต่ใครจะไปกินลง ผมทนอยู่แบบนั้น น้ำตาแห่งความกลัวของผู้ชายก็ไหลมา ไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำ ไม่กล้าไปไหนเลย อยู่ติดกับประตูแบบนั้น เรียกคนช่วยจนหมดแรง ผมคิดว่าต้องตายแน่ๆ เกิดมาในชีวิต 21 ปี ผมไม่เคยกลัวอะไรแบบนี้มาก่อนเลยจริงๆ คืนสุดท้ายที่ผมคิดว่าตัวเองต้องกลัวจนตายอยู่ในห้องนี้ ผมหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้ มาดูนาฬิกาสะดุ้งตื่น เที่ยงคืน ผมร้องไห้หนักมาก แทบจะเป็นบ้า เสียงร้องดังเพราะหันไปเจอเงาอยู่ในห้องน้ำ เงาสองคนนั้นจ้องหน้าผมแล้วเดินมาหา ผมหลับตา คิดถึงแต่วัดแต่วา ไม่ช่วยอะไรผมเลย ผมตัดสินใจลืมตาอีกครั้ง เพราะไหนๆก็เจอละ เป็นบ้าก็เป็นไปซะวันนี้เลย ตายก็ให้ตายวันนี้ รู้ไหมครับ เงาสองคนนั้นมองมาที่ผมแล้วทะเลาะกัน เรื่องผู้ชายดื่มเหล้าเมา ผู้หญิงมีชู้ ยังไม่พอ เงาผู้ชายนั้นบีบคอผู้หญิงต่อหน้าผม ผมร้องไห้เหมือนจะเป็นบ้า ผมเรียกแต่แม่กับพ่อ เงาผู้หญิงคนนั้นกราบเท้าผมครับ ผมเรียกแม่แม่ตลอด ผมไม่รู้ว่าเงานั้นหายไปตอนไหน รู้ตัวตอนที่เพื่อนผมหัวเราะให้กับผมในห้องนั้น ผมรีบไปกอดพวกมัน ขี้ผมแตกเยี่ยวแตกไม่อยากจะพูดถึงเลยครับ ผมไปโวยวายใส่ป้าเจ้าของหอสุดๆ ป้าเขาบอกว่าขอโทษไม่ได้บอกยามไว้ว่ามีคนมาพัก เพราะทุกทีจะปิดห้องนี้แล้ว ขอโทษจริงๆ พร้อมคืนเงิน500ให้ผม ผมก็เอาเงินนั้นมาไว้ในห้องเลย และไปวัดทันที เป็นไข้ขนาดนี้ ผมไม่ไปหาหมอแล้ว ผมจะจำเรื่องนี้ไว้จนตาย หวังว่าผมจะไม่มีเรื่องมาเล่าแบบนี้อีกแล้วนะครับ อาบน้ำทุกครั้ง ผมต้องเปิดประตูให้เพื่อนอยู่ห้องด้วยตลอด คิดถึงวันนั้นแล้วน่ากลัวมาก ขอได้รับคำขอบคุณจากคุณหมายเลขสมาชิก 3450098 นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ชอบไม่ชอบอย่างไรฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ